เกมนี้ชื่อ Frosty the Snowhitman ประมาณว่าเราจะชวนคนมาทานมื้อเย็นวันคริสต์มาสเป็นครอบครัวของเราแต่รอเท่าไหร่เขาก็ไม่มากันสักที เราก็เลยออกไปตามหาเขาในคืนมืดๆแห่งนี้ที่อาจจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ครอบครัวฉันน่าจะมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ว่าก็ไม่มาสักทีฉันควรออกไปดูเขาหน่อยนะ โอ้ นี่ไง มีตำนานเล่าขานด้วยในเมืองเล็กๆใจกลางภูเขาที่ชื่อฟรอสเวลมีตำนานเล่าขานกันว่าในคืนคริสต์มาสอีฟจะมีหุ่นหิมะที่ชื่อว่าฟรอสตี้ลุกขึ้นมามีชีวิตเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนเกิดมาจากคำสาปหิมะตกที่นานมาแล้วเขาจะเดินไปตามถนนไปหาเหยื่อที่ไม่ทันตั้งตัวโดยที่เขาสวมตาที่เป็นถ่านไว้มีแครอทเป็นจมูกแล้วจะทำการแช่แข็งหัวใจของเหยื่อผู้น่าสงสารที่เดินมาพบเจอเขาซึ่งก็มีข่าวมากมายเลยเกี่ยวกับชุมชนแห่งนี้ที่มีคนหายตัวไปบ่อยมากเขาก็เลยเริ่มเตือนกันว่าให้ไม่ออกไปไหนในคืนนั้น ไม่ว่าตำนานเรื่องนี้มันจะเป็นจริงหรือไม่มันก็ทำให้คืนคริสต์มาสอีฟกลายเป็นคืนแห่งความกลัวแทนสำหรับชาวที่อาศัยอยู่ที่ฟรอสเวลไป แล้วเราก็ชวนครอบครัวมาวันนี้พอดีเนี่ยนะ อุ้ยเสียงดังมาก ครอบครัวเราอยู่ไหนเอ่ยแล้วทำไมบ้านเรามันหิมะถล่มสยับขนาดนี้เนี่ยดูสิ ถนนอะไรไม่เหลือเลย นี่ไงเราต้องระวังใช่ไหมว่าตัวไหนมันจะเป็นไอ้ฟรอสตี้คือ อ๋อไฟฉายดีเลย โอ้แล้วจะเดินทางกันยังไงเนี่ยหิมะถล่มสนักขนาดนี้ ฮัลโหลครอบครัวอยู่ไหนเอ่ย ก๊อกก๊อกก๊อก เคาะบ้านไม่ได้เหรอคนนี้นี่น่าจะโดนขังในบ้านแล้วประตูถล่มมาสักครึ่งหนึ่งเลยฟรอสตี้ ใช่ไหม เขาไม่มีปืนอะไรใช่ไหมเขาแช่หัวใจเรา อยู่ไหนเอ่ยออกมาเร็วฟรอสตี้ ไม่ก็ครอบครัวเรา ฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ย เอาตัน map แล้ว สงสัยมาผิดทางฮึ อืม ว่าไงฟรอสตี้ จะทำอะไรเราไหมขออ้อมนะไปละ bye bye ใช่คนนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะตาแดงมาเชียวเลย เขาจะไม่ตามเรามาใช่ไหม อ่าแปลว่าถ้าเราไม่จ้องเขาเนี่ยเขาจะเดินมา อย่าวาร์ปมานะ อยู่ตรงนั้นไปล่ะ ฮัลโหลคุณครอบครัวอยู่ไหนกันเอ่ย อยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่า ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ย ตรงนั้นมีต้นคริสต์มาส ไปดูตรงนั้นดีกว่า น่าจะไม่ได้อยู่ในบ้านพวกนี้หรอก เขามาหรือยังเนี่ย ฟรอสตี้ ผมไม่รู้เขาไวแค่ไหนอะสิ ก๊อกก๊อกก๊อก นี่ไง โอ้ my god ใครทำอะไรแบบนี้กันนะ ต้องไปตามหาคนอื่นซะแล้ว เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ ไม่นะ ตัวนี้สีดำ ยังไม่มานะ ฟอสตี้ ต้นคริสต์มาสทำอะไรไม่ได้ เข้าโบสถ์ไปสิ เข้าไปเร็ว เฮ้ย เขามาแล้ว โหมันไวอยู่นะ เออ คนอื่น คนอื่นอยู่ไหนเอ่ย นี่เราเดินเข้าป่าแล้วนะ ตัวอื่นนี่ผมก็ไม่ไว้ใจนะ เผื่อแบบเขาสลับร่างมาได้อะ แล้วก็วาร์ปมา นี่ไง ฉันคงไม่เป็นคนสุดท้ายหรอกใช่ไหมเนี่ย ที่ยังเหลืออยู่ คือให้เราตามหาศพ นี่หรือเปล่า ศพนี้หรือเปล่า ไม่จริงนะ มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกใช่ไหม เกิดขึ้นได้ยังไงกัน ครบหรือยังเนี่ย เดินไปทั่วแล้วนะ นี่หรือเปล่า ศพนี้ เฮ้ย วิ่งเร็ว มันตามเรามาแล้ว เดินหาตั้งนาน นี่เหรอ มันบินมาเลยนั่นน่ะ วิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไปทางนู้น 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 อ้าว ไม่ทัน โอ้ย เฮ้ย โดนแช่แข็งไปซะแล้ว ไม่รอด จบเรียบร้อย โอเค ก็เป็นเกมสั้นๆเนาะ หุ่นหิมะไล่จ้วงเรา เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าถ้าเราหนีจะรอดไหม ไม่อย่างนั้นเราก็ไปเกมต่อไปกันเลย โชแวบเกมนี้ชื่อของขวัญจากซานต้า ประมาณว่าเราอยู่ในบ้านแล้วให้เราใช้สัมผัสของเราเอาตัวรอดจากตาแก่แห่งฤดูหนาว ลองเลยนะ แหม่ เพลงใสๆมาเชียว ทำอะไรได้ไหมเอ่ย ข้างนอกหิมะตกด้วยนะ เปิดประตู เฮ้ย ของขวัญซานต้าหรือเปล่า กดหยิบได้ไหม หยิบไม่ได้นะ อันนี้มีโน้ต เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ กดอ่านได้ไหม กดอะไรอ่าน กด คิว โอเค เออ ให้เตรียมของขวัญให้ซานต้า เอาคุกกี้ใส่จานแล้วก็ไปวางตรงต้นคริสต์มาส แขวนดาวบนต้นคริสต์มาส ดาวอยู่ในกล่อง โอเค คุกกี้ ใส่จานไว้ใต้ต้นคริสต์มาส แล้วก็แขวนดาวเนาะ ดาวอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่า อ้าว ไหนอะดาว ดาวหาย ฮัลโหล เราเอาดาวไปไว้ไหนเอ่ย หึซานต้ามาหรือเปล่า อย่าพึ่งนะ ใจเย็นนะ ขอหาดาวก่อน ใครมาติ้งหน่องเราเอ่ย ฮัลโหล หึ เอาของขวัญมาให้เราเหรอ นี่น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่า นี่ไง ดาว เอาดาวมาเร็ว เก็บมาสิ นี่ รอยเท้า แย่แล้ว ทำไมเราไม่เก็บดาวมาล่ะ รอยเท้ามันเข้าไปในห้องน้ำนะ เดี๋ยวเราขอไปเดินดูข้างนอกก่อนแล้วกัน อ๋อ ไปไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไง ได้ดาวมาแล้ว เมื่อกี้มันไม่ให้เราเก็บ ปิดประตูบ้าน ใจเย็นนะ แอบอยู่ในชักโครกหรือเปล่า แขวนดาว เรียบร้อย ซานต้า อยู่ไหนเอ่ย หึ นี่มันวาร์ปมาเหรอ เออ ฮัลโหล ซานต้าหรือเปล่า เอาของขวัญมาให้เราหรือเปล่า คุกกี้อยู่ตรงนู้นน่ะ ไปกินคุกกี้ไปเร็ว จะเอาอะไรเอ่ย มาเร็ว คุกกี้อร่อยอร่อยอยู่ตรงนู้น เราไม่ได้ให้นมเหรอ ก็เลยไม่พอใจ ใจเย็นนะ เราไม่ได้รินนมให้เขา ติ้งนอง ฮัลโหล ซานต้าคนที่สองหรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ย หึ เสียงเหมือนใครวิ่งมาเลยอะ เฮ้ย อ่ะอ่ะกินไปซะ ไม่กวนละ ชวบ เราไปข้างนอกได้ไหม บ๊ายบาย ไม่ได้เหรอ ทางนี้ก็ ไม่ได้ แม่ อิ่มหรือยัง ถ้าเราไปกวนเขาจะจ้วงเราไหมเนี่ย รีบๆกินซะ คุณซานต้า เดี๋ยวเรารอในห้องน้ำ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อ้าว จบดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ แม่ เขาแค่มาหาเราเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ไปดูเกมต่อไปกัน เกมนี้ชื่อ Gingerdead Man เป็นประมาณว่าเราทำขนมปังขิงให้ซานต้า แล้วเขาก็น่าจะชอบ เริ่มเลย เออ เราสามารถ interact กับของที่มันกระพริบได้ แล้วก็มองไปที่มันแล้วก็กด E โอเค E E ได้เวลาทำขนมปังขิงกันแล้ว ตึงตึงตึง มา เอาละมาปั้นขนมปังขิงกันเถอะ วืด เยี่ยมมากได้เวลาเอาเข้าใส่เตาไปเลย เอาไม่ตกแต่งหน่อยเหรอหรือว่าเราต้องอบก่อน โยนใส่เตาไปซะ perfect เอาละ มาตกแต่งกันดีกว่าต้นไม้ เออต้นไม้ของเรา เอาของออกมาซะอี มันอาจจะฆ่าเขาก็ได้นะ แต่ว่าอะไรประโยคเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน ช่างมันแล้วกันนะ อี เรียบร้อย ขนมเราก็เสร็จเรียบร้อย เอา เสร็จเรียง มันหายไปแล้วนี่แต่ว่ามันหายไปไหนกันล่ะ หืม ทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นด้วยล่ะ แม่ อยู่นี่นี่เองแต่ว่ามันยังไม่พร้อมเลย มาตกแต่งเขาซะ อี ว้าวหน้าตาหล่อมากเลย เอาละ เอาไปวางข้างๆนมกันดีกว่าซานต้าจะได้ประทับใจกับของขวัญนนี้ ไหนเอ่ยนมเราอยู่ไหน บ้านก็มืดเหลือเกิน อย่างน้อยมันก็มีอันนี้กระพริบนะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีมากแน่เลยอี ได้เวลานอนแล้ว มันชอบหายนะเวลาผมเดินออก ได้เวลานอนแล้วเราต้องการเป็นเด็กดีใช่ไหมล่ะ อืม ซานต้ากำลังมาแล้ว เราอบขนมปังขิงให้เขาเนาะ แล้วก็มีอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ที่บอกว่าจะฆ่าเขา นี่เราเล่นเป็นซานต้าแล้วหรือเปล่าเนี่ยเราลงปล่องไฟมาใช่ไหม ผมสงสัยมากเลยนะเวลาซานต้าเขาลงมาเนี่ยมันไม่โดนไฟเผาเหรอ หรือว่าเขามีตำนานอะไรหรือเปล่า เนี่ยถ้าเป็นคนลงมานะโดนลวกไปแล้วไป กินนมใช่ไหม อีนี่ไงเป็นรูปซานต้าละ แค่นมงั้นเหรอน่าเศร้าจังเลย อ่ะเอาของขวัญวางให้เขาซะ เป็นเด็กดีนะ หืมเอ้ย อืม ซานต้าโดนจ้วงซะแล้ว Merry Christmas ดูสินอนไส้ทะลักเลยซานต้า เราไม่ได้ตั้งใจสร้างมันหรอกใช่ไหมเนี่ยมันแค่มีชีวิตขึ้นมาเองซานต้าตัวตลกซะด้วย โอเคครับก็เป็นสามเกมเกี่ยวกับวันคริสต์มาสเนาะตรงไปตรงมาสามธีมไม่มีอะไรมากไม่ได้น่ากลัว jump scare อะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ดูกันชิวๆไปได้งั้นผมจบเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่เกมหน้าบ๊ายบายครับ